เอาแล้วครับก็สวัสดีชมนานๆก็นี่ก็มาเล่นต่อจาก part หนึ่งเลยนะ <laughs> โอ้โห
จ้าย่า ย่าย่า
แม่ง part ที่แล้วเยี่ยมากเลย
ย่าย่า
ไม่น่าช่วยเลย เราจะเป็นคนที่ไม่ช่วยเพื่อนแล้วนะ เราจะเป็นผู้โชคดี
ฮะ
เราเป็นคนผู้โชคดีดีกว่า
perk มันใส่ยังไงวะเพื่อน
ฮะ มันใส่ให้มันอยู่แล้วไงเพื่อน
ไง
อย่างนี้ตรงนี้เพื่อน นี่ไงเพื่อน
อ๋อโอเคกูใส่อยู่นี่หว่า ค่าเริ่ม
กดดีเพื่อน โอ้ บอกข้าวหลามต้มแม่งไม่กดอีกแล้ว
อ๋อโอเค
เฮียกดดีอัพเฮียอะไรนักหนานะโอ้อีกแล้วเทพแม่รวมกลุ่มเนี่ยไอสัตว์ตลอดเลยชักช้าวะ
แล้วมึงไปลบใส่เพื่อ
เฮียเกิน
เย้
มันจัดรูนจนวินาทีสุดท้ายเลย
เออตุ๊กตานะเนี่ยเทพเนี่ย
ตัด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 เข้าเกม โอเคครับก็โอเคตัดเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห
ใครจะเป็นหมอลำทุกคน
มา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 
เอ้ยเจอเป็นหมอลำเฮ้ยกูอยู่ในโบสถ์อีกแล
เฮ้ยนี่ไงกูอยู่ในบ้านเล็กนะ
้ว เอ้ยใครอยู่ข้างล่างชั้นล่างอ่ะ
เฮ้ยกูอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ใครอยู่ชั้นล่างอ่ะ
อยู่กับใครไม่รู้
กูอยู่กับใครไม่รู้อ่ะที่เป็น
แต่ไม่ใช่
อ้าวที่กำลังตึกตึกตึกตักตึกตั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 ก
ไม่ใช่ลุงป้อม
โอ้หัวใจ
โอ้เตกไปหนึ่งสเต็ป
หัวใจกูเต้นสัตว์ละรัวแล้วเพื่อนเอ๋ยใครโดนอ่ะ
หัวใจ
เชี่ยตัวควยอะไรมันนี่
เอ้ยกูโดน โดนแล้วเพื่อน
จุก
โดนแล้วจุกจุก
จุกไปจุกไปจุกไป
จุก
ซ่อมเครื่องอยู่
ตั้งใจถอน ตั้งใจถอดรหัส
เบสจุกห้าเครื่องโชว์ที่เพื่อน
เขาบอกว่าตั้งใจถอดรหัส เออจุกไปจุกไป
เราทำให้เลย
กูกำลังจุกอยู่ <laughs> กูกำลังซ่อมอยู่
ยาว
จุกปูตูโอ้โห จุกอยู่เฮ้ยเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เฮ้ยเข้าแล้ว
เฮ้ยกูอยู่โบสถ์อยู่
ซ่อมอยู่
จังหวะนี้เฮ้ยเข้า
นะซ่อมอยู่โบสถ์นะอยู่โบสถ์นะอยู่โบสถ์นะ
เข้าเข้าในโรงพยาบาลเข้าในโรงพยาบาลเข้าในโรงพยาบาลจุกจุก
นั่นแหละอยู่โรงพยาบาล
ซ่อมอยู่
ในโรงพยาบาลจุก
นี่แหละ
ซ่อมอยู่
ในโรงพยาบาล เฮ้ยจุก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 
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่จุกไปจุกไป
จุกอยู่จุกอยู่
โอ้โห
สองเครื่องแล้วโอ้จังหวะนี้โอ้จังหวะนี้ว่าไงฆาตกรแบบ
อีกสามเครื่องอีกสามเครื่อง
สวยเบสสวย
เอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเออเสร็จแล้วเสร็จ
เย้เก้
เอ้
แล้ว
เทพเทพจุกจุกสามจุกจุกห้าเครื่องว่ะเทพจะจุกห้าเครื่องว่ะ
ย เอาละครับเราจะจุกห้าเครื่องกันนะครับทุกคน
เหลืออีกสองเครื่อง
เอาหัวใจเบสมึงพามาทางนี้เหรอ
อีกสองเครื่องอีกสองเครื่องอีกสองเครื่อง
โอ้
เอ้ยจังหวะนี้นะครับ
ย มันลากกูแทนแล้ว
ซ่อมอย่างเดียวซ่อมอย่างเดียว
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วจังหวะนี้
วิ่งสวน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 
ลงไป
โอ้โดนว่ะกูโดนกูโดนแทนเลยเบส
โอ้อะไรกันครับ
เอา
เออซ่อมไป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 
เนี้ย กูซ่อมอยู่ซ่อมอยู่อีกอีกคนละเครื่องเนี่ย ไงเหลือสองเครื่องเอง
เจ็ดสิบโอ้เจ็ดสิบสองไม่พ้นนะจังหวะนี้โอ้จบแล้วครับ
โนแตกซะแล้ว <laughs> โดนอุ้มไป
โอ้โห
เห็นเธอเห็นผีพี่เลยขอหนีกลับบ้านถ้าเธอไม่ต้องการให้เขาเราเคียงข้างกูก็
แล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงมาที่ผีกูอยู่หลังมึงเนี่ยจุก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 
เฮ้ยให้มันให้มันตีให้มันตีทีหนึ่งให้มันตีทีหนึ่ง
จุก
ให้มันตีทีหนึ่งแล้วก็แบบ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงดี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 อ้าว
เออแล้วมาช่วยมาช่วยมาช่วยเออนั่นแหละ เอา โอ
เบนกูขอโทษเพื่อน้กูขอโทษ ไอ้นิวมาช่วยเพื่อนหน่อย
เออมึงมึงล่อไปมึงล่อไปมึงล่อไป
นี่มันรออยู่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 เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไป
กูวิ่งไปละวิ่งไปละ โอ้ยมันกลับมันกลับ
แต่มันสั่งไอ้เด็กน้อยมาหากูอ่ะเพื่อน
ว้าว
เด็กน้อยมันตามกูมาทำไมเนี่ย
บัจจุบัจจุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาชุบดิชุบดิชุบดิ
เฮ้ยมันมาหากูเพื่อนมันมาหากูมันมาหากูมาหากูมาหากูเออ
เออไปแล้ว
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้แทงให้
เออกูจูอยู่กูจูเอ้าอีไอ้คีเวน
<laughs>
โอ้กูโดนแล้วว่ะเพื่อน
เจอเจอฮิวตัวเองไหมเดี๋ยวไปชุบ
เออกำลังกดอยู่กูว่ามันจะเฝ้าแน่นอน นี่ไงเริ่มแล้ว เครื่องอยู่ใกล้ด้วย
เฮียเอ้ย ซ่อมก่อนไหมเฮียหรือคนละเครื่องเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวคนละครึ่ง
จุกจุกไปสามเครื่องอะครับทุกคนก็ดูเอาละกัน
ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยมันหยาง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  มันหยางมันหยางไอ้เหี้ยมันหยางมันหยางตีว่าวแล้วโอ้ยมันตีวืดมันตีวืดมันตีวืด
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา
มันตีวืดมันตีวืดมันตีวืด
เฮ้ยอย่ามาดิ
มันตีวืดมันตีวืดเอาเอายังไงยังไง มันวืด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 
เอ้าทีวืดหลายรอบแล้วนะ
เจอเจอโอ้ไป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 
หนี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 เอ้าไอ้
โอ้มันตั้งบอร์ดไว้เจอ
อะไรวะไม่ตีกูอีกแล้ว
เฮ้ยมันไล่กูมันไล่กู
เฮ้ย
ต่อทีต่อทีเบสต่อทีต่อทีต่อที
เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยมัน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 ไล่คนมันไล่คนเก่ามันไล่คนเก่าเฮ้ยจุกจุกจุกเออขึ้นมาเอา
โอ
สวยสวยสวย้โอ้นิว
ย
นิวโดนว่ะนิวโดนว่ะ
จบแล้ว ฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อน
เดี๋ยวเพื่อนฮิวให้อยู่เฮ้ยเพื่อนมันผีกำลังมาแล้วเพื่อน
เอา เอารื้อถอนรื้อถอนจังหวะนี้รื้อถอน
โอ้ โหกูแตกแล้ว
มาดึงหน่อยมาดึงหน่อย
กูเพิ่งลุกเองเมื่อกี้เนี่ยโธ่
เฮ้ยรักษาอยู่รักษาอยู่เพื่อน
เฟสสองแล้วเฟสสองแล้ว
รักษาแล้วนะเฟสสองเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฟสสองแล้วกูเฟสสองแล้ว
โอ้จะแตกแล้วนะ
ใช่
เออแบบสำเร็จ
ชุบชุบต่อชุบต่อ ฮิวต่อฮิวต่อ
เฮ้ยมันมามันมามันมาเฮ้ยกูกูติดติดติด
ฮิวต่อฮิวต่อ
ติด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 
ตึงตึงตึง
ติดติดติด
ตูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดติด
ตูนตูน
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
ไม่ได้แล้วเหี้ยมันลงมาก่อนแล้วไป
เออเพื่อน
บายกูลงห้องวีเลยเพื่อนเอ้ย
สวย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 
มามามาคุณหมอคุณหมอซ่อมซ่อมซ่อมโอ้
เหี้ย มันตั้งบอร์ดด้วยอ่ะ
โอ้โหนึกว่าฮิวเสร็จแล้วเวนเอ้ย
ลงมาช่วยที
เศร้าเลย
ห้องว
เศร้าเลี
ห้องวี
ยเศร้าเลยเศร้าเลยเศร้าเลยโว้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 แตกแล้ว
เฮ้ยเจอหลุมเจอหลุมโอ้เจอหลุมแล้วจังหวะนี้ กำลังจะไปช่วยกำลังจะไปช่วย
ห้องวีห้องวี
อ๋อเราแจกคนแรกแล้วเพื่อนบ๊ายบายทุกคน
ห้องวีห้องวีเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยปิงปิงปิงจังหวะนี้ปิงแล้วครับทุกคน
ไปลงไปช่วยนิวหน่อย
บาย
กูขี่จรวดขึ้นด้านบนฟ้า
เอ้ยมัน warp กลับมามัน warp กลับมาขึ้นไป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 
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งช้าวิ่งช้าโอ้จุกจุกจุก
กูยังเอ้ยกูจะตายแล้วเบส
กูจะตายเหรอเออกูไปแล้วกูไปแล้วละกันไปแล้วจังหวะนี้
เออจะตายแล้ว เอ้ยไม่กลับมาชุบก่อนเรา
เฮ้ยเฮ้ยกดกดแล้วโอ้โอ้ปิง
โอ้ เบสแม่งไม่ช่วยเพื่อนอีกแล้วโอ
โอ้นิวผู้น่าสง้สารไปแล้วครับผม
โอ
ขี่ แอล้พี จี ขึ้นบนฟ้าแล้ว
โอ้ทุกคนครับปิงครับเมื่อกี้
ลอย
เย็ด
โอ้ปิง
โอ้อ้างเอาเบสอ้างโอ้
ไปซ่อมเครื่องเดียวออกได้แล้วเบส
เบสไม่ช่วยเพื่อนนะโอ้แย่จริงๆเลย
ซ่อมเครื่องเดียวออกได้แล้วเนี่ย
เบสก็ตายว่ะโอ้อย่างนี้
เฮ้ยมันลงห้องวีหรือเปล่า เฮ้ยอย่าลงห้องวีกดกดกดให้ฉันกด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 แล้วกดแล้วกดแล้ว เฮ้ยกดอะไรไม่รู้กดอะไรไม่รู้เอือ
ไม่รอดไม่รอด เหลือเพื่อนอยู่คนเดียวนะทุกคน
โอ้ยซ่อมซ่อมซ่อม
จังหวะนี้นะครับเราก็หวังพึ่งเพื่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้
เนี่ย
ก็แพ้แล้วแหละไอ้เหี้ย
นิวนิวเป็นวิญญาณใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ปิงมากนะครับ
งั้นเราคงลองร้องเพลงนะ ก็ฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานมานานเธอมาตั้งนานละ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 
ฉันคือวิญญาณ โอ้บอก บอกเบส บอกเบสแม่งไปช่วยกูสักรอบเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เศร้าเลย
จำไว้เลยเบสจะไปช่วยมึงแล้ว
โอ้ เราอุตส่าห์แบบถ่วงเวลาตั้งนานนะครับทุก
เฮ้ย
เย่วเย่
คน
เหลือเพื่อนคนเดียวว่ะเพื่อนคนเดียวว่ะ
วเบสโอ้เย่วไม่ช่วยเพื่อนเลย
เฮ้ยมามานี่มามานี่มาเพื่อนแล้วเราก็ตายแล้วมาเป็นผีเราต้องวิ่งเร็วมามาวิ่งแข่งกันมา
อืม อืม
ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะมามาตรงนี้
ไหนไหน
นี่นี่นี่ นี่ต้นไม้ต้นเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม
ต้นไหน
พร้อมไหม
ต้นไหนอ่ะ
เนี่ยตรงหน้าด้านหน้านั่นแหละ
เออ
เออพร้อมยัง
ยังแป๊บนึง
กูจะนับหนึ่งถึงสามนะอย่าเพิ่งกูจะนับหนึ่งถึงสามนะ
หนึ่งสอง เออ
สาม
สามพ่อเว้ยเหี้ยดิ สาม
ชนะเว้ย
ก็เหี้ยเกินสามเหี้ยเลยสัส
ชนะเว้ยชนะเว้ย
มึงไม่หนึ่งไงเหี้ย
ของจริงของจริง
สามเหี้ยเลย
โอ้กันยา
ลอย
อืม
จบเกมไป
เออ
Speech, it's tiring. Enough is enough.